ไม่แล้ว เอาปีนี้อยู่ โอเคนะครับได้ปะ
ตอนนี้จับวิดีโออยู่ค่ะ
นะ
จับวิดีโออยู่
เอาปีนี้เริ่ม จับอ่าพี่โอยจับวิดีโอจับวิดีโออยู่นะครับปีนี้เริ่มครับ เอาเริ่ม ไอ้ นี่คนป่วยมาดิ นั่งที่มาในไหนอยู่ได้ป่วย นั่ง คนป่วย เอ้ยเบาๆดิชิบหาย นี่แกงปิ้งสั่งแล้วอะ นะครับปีนี้เริ่มอีกครั้งหนึ่ง โอเคนะได้นะต่อไป ลงน้ำนะครับเราหันหน้าเข้าหาเนี่ยตุ่มเท้าอ้าวลงไป อ้าว เอานะครับ เอาฟัง ก่อนจะดำน้ำนะครับเดี๋ยวครูจะให้เราดำน้ำลงไป ดำลงไปสู่น้ำนับหนึ่งนับในใต้น้ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็โผล่มา เข้าใจไหมเนี่ย ครับ ดำลงไปในน้ำ จับไว้ดำไปน้ำก็นับนับในใจหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแล้วก็โผล่ขึ้นมานะครับดำนะพร้อมกันเลยจะจับวิดีโอนะพร้อมแล้ว ดำลงไปนับในใจดำไปนับในใจ นับ ขอใส่ไว้ก่อนได้ไหม เอาโผล่มาโผล่มา เอาอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ดำลงไป เอาโผล่มา ทีนี้ ครั้งที่สามนะครับดำแล้วพ่นน้ำไปปุ๊บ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 ปั๊มน้ำปั๊มน้ำปุ๊บพ่นน้ำไป อ้าวปีนี้เริ่มนะครับ อ้าวดำไปพ่นน้ำ นี่เรื่องการปั๊มน้ำจากการหายเหนื่อย นะครับพ่นน้ำ อ้าวปีนี้ขึ้นมา โอ้โหมึงไม่ขึ้นวะอ้าวต่อไป นะให้จับขอบตายืดแขนไม่หน้าครับตุ่มเท้า อ้าวปีนี้เริ่มนะครับ อ่าฟังที่ระเบียดให้เร่งก็เร่งพร้อมกันปีนี้เริ่มนะครับ อ้าว ยืดแขนตึงไอ้น้องยืดแขนตึงยืดแขนตึง ปีนี้เร่ง เร่งเลย ปีนี้หยุด
มันไม่เห็นอ่ะ หมดแรงขา พ่อสั่งอะไร เออพ่อสั่งอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวให้ดำเดี๋ยวให้ตีขา
กูจะคุย
รอหนูดำขอมาตีขา
อ้าวปีนี้อีกครั้งหนึ่ง พอปิดสูงปกติปิดหนึ่งก็เร่งเลยต่อยเลย ต่อย อ้าว
ต่อยเว้ย
ปีนี้เร่ง เร่ง วิธีแรกครับตุ่มเท้าไม่ใช่เท้าหมดไปเท้า